ป้าจ่ายตังค์ยังอะเดี๋ยวตังค์เขายัง
ก็เก็บไปแล้วเนี่ย
ออกกันไปได้ใช่ไหมป้าจ่ายให้ย่าแล้วใช่ไหม
เก็บไปแล้ว กูไม่จ่ายให้มึงมีดอกทอง
อ้าวทำไมอย่างเงี้ยป้า
พระสงฆ์สั่งนี้นี่ไม่ใช่บ้านกูนะ
นั่งอยู่กันทุกวันเนี่ยเฝ้าทุกวันเนี่ยวันเนี้ย
ไม่ใช่เลย
นั่งทำคลิปรอเนี่ย เพลงก็มันมีเพลงโอ้โหทำบุญชาโทษอีกแล้วไม่ได้อยู่พี่แบมเลยนั่นมันอยู่ยาย่านั่นมันอยู่พี่แบมเลยปะ
นี่บ้านฉันนะ
ไปอยู่พี่แบมไปช่วยเก็บ
เดี๋ยวตำรวจกับพี่โนดมา
พริกไทยช่วยพี่แบมเลยปะไปตัดออกจากกองมาดกแล้วปะอยู่พี่แบมเลยปะมาช่วยพี่แบมเลยเก็บพริกทงพริกไทยเลยไปไม่ต้องมาอยู่ช่วยแล้ว
บ้านกูนะมึงไปอยู่ที่อื่นที่พระสงฆ์พูดน่ะ
ไปเลยเลยป้า
เดี๋ยวเขาจะเอาตำรวจมาเต็มเลยบ้านใต้
ไออันแรกอะเอาไปได้ แต่เมื่อกี้มันมีเพลง เมื่อกี้เขาเปิดเพลง
มีไหม
อืม
มีเพลงของเมื่อกี้เนี่ย
อืม
เออใช่
มึงอ่ะ
อร่อยไหมเจ๊อร่อยไหม
อืม ดี
ไอติมคนละอันคนละอัน
ตกแล้วเนี่ยมีมีสั่งไว้หรือเปล่า
อืม
วันเนี้ยจะไม่จะไม่จะไม่ขับถ่ายเลยเพราะว่าเขาได้กินไอติมเขายากมาก วันเนี้ยจะปวดท้องไงก็จะไว้ถ่ายพรุ่งนี้เสียดายนานๆจะได้กินของคุณรัตนาที
บ้านฉันไม่ใช่ชีวิตอย่างนี้เลยนะพระสงฆ์พูดใครมันพูดอย่างมาบอกนะกูเดี๋ยวคุยกับ
ไปไงอ่ะ
เดี๋ยวบอกว่าเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก
ตำรวจ
FC ป้ารัตนาว่าไอติมชิ้นเนี้ยป้ารัตนาเป็นคนเลี้ยงนะสุดยอด
อืม
อืม
ไหมคือประมาณ
ไม่ใช่แล้วค่ะ
ประมาณ หลายเดือนแล้วนะกว่าจะออกตังค์เนี่ย ใช่ไหมปีเนาะ
ปี เป็นปี
ไม่ใช่แล้วชีวิตจริงบ้านกูมียังไงยังไงกูรู้ในใจแล้วพระสงฆ์คุยกับกูแล้ว
อืม
พูดหน้าตาลอยจีบปากจีบคอด้วย
เขาบอกคุยเป็นรัตนาคุยไปนิ่มๆนะผมรู้พิธีบ้าน
อืมคุย
อืม
กูนะ
นิ่ม
เขาพูดถึงพี่โนดเลยคุยกันมโนดแล้ว
ๆอืม ว่า
มโนดจะนำตำรวจมาแอบยิง
เฮ้ย ฝนลงแล้ว
อืมฝนนี้เป็นไข้ดีจังเลยอะ
ป้ารีบกินไอติมนะ
อืม
เดี๋ยวฝนตกแล้ว ตกแล้ว
อืมอืมอืมเดี๋ยวคืนนี้กูจะสวดได้ด้วยเลย
อืมงานบวชพอดี
จะสวดบทที่พระสงฆ์สอน
กำลังจะแห่ด้วยเนี่ย
แห่ไปแล้วนั่นน่ะ
ไปยัง
ไปแล้ว
นั่นแหละเจอฝนพอดีเขาเรียกเขาเลิกดีเนี่ย
นั่นแหละ ได้เหรอ
อืม
ฝนตกเนี่ยนะ
เออก็แห่เข้าไปไปโบสถ์ไปไปไปโบสถ์นี่
เขาจะเปิดไฟได้ยังไง
ถือว่าเลิกดีนะเนี่ยฝนเนี่ยน้อยมากใช่
เหรอ
ตู้ไฟ
ที่ฝนลง
ก็ทั้งวันนะเพิ่งตกเนี่ย
อืมเช้าแดดดีเลยไม่เป็นไรพอกำลังแห่ฝนลงเนี่ยแปลว่าเลิกดี
อืม
จริง
อ๋อ ไม่ใช่ เขาออกเขาออกตังค์
ๆอืม
ฝนตกเลย
เออ ป้าเมื่อกี้แดดยังจัดเลยป้าออกค่ายเต็มที่นี่ฝนตกเลยเหรอป้า
คนอื่นแดกเลยตก
อ๋อ เขาบอกคนอื่นแดกตก ไม่เกี่ยวเรามันเกี่ยวคนอื่นเขากินไม่เป็นปัญหาแล้วมาเกี่ยวนี่ว่าคนออกตังค์นี่แหละจากไม่เคยออกเป็นปีอ่ะแล้วมาออกเนี่ย
มึงไม่ใช่คนที่กูเลยพระสงฆ์พูด
ป้า มันไม่ธรรมดา มันอลังการงานสร้าง ป้า มันอร่อยมาก
ก็คือดูตอนตั้งแต่เช้าอ่ะฝนแดดเปรี้ยงเลย
อืม แดดเปรี้ยงเลยอ่ะ
พอป้ารัตนาฟักตังค์ไม่ซื้อไอติมมาฝนตก
รับตังค์มาซื้อติมกันเนี่ยฝนลง ป้า
อินนี่แต่งเรื่องกันตายกันเร็ว
เออ
มันอัศจรรย์งานสร้าง
แล้วสงฆ์พูดอย่างนี้เลย
ป้าจ๋า
เขาโทรคุยกับมโนด
ป้า มันอลังการมาก
ควาย
ไม่ใช่เรื่องเล่นนะเรื่องจริงนะเนี่ย
เอาจริงๆเนี่ย
ไม่จริงหรอก
เนี่ย FC ดีมากเพราะแกไม่ได้ป้าตังค์ง่ายๆเลย
เยอะ
เมื่อกี้บีบีจะออกไปอยู่แล้วเขาก็บอกว่ามาเอาตังค์มาซื้อไปซื้ออะไรล่ะว่าอย่างนี้ถึงได้เรียกย้อนกลับมาเนี่ยเพราะคนคนนี้ไม่ได้ฟักเงินง่ายๆ
อารมณ์ดีนะน่ะ อืม ฝนตกใหญ่เลยทีนี้
เมื่อกี้แบงก์ก็จะเอาแบงก์ไปก็อะไรอยู่เพราะเป็นแบงก์กาโม่มันซื้อไม่ได้ น้องโยโย่แล้วจะขอเป็นเหรียญนะกันเพราะว่าเหรียญใช้ได้
บ้านนี้ไม่ใช่ชีวิตอย่างนี้เลย คนเขารู้เขาพูดมาหมดเลย
หยิบแบงก์อย่างดีเลยสองใบแต่แบงก์มันใช้ไม่ได้
เอาตีนกระทืบเลย
มันเป็นแบงก์กาโม่มันเลยซื้อไม่ได้อร่อยไหมอร่อยไหมเดี๋ยวย่าเลี้ยงป้านะ
เออทานเถอะเจ๊ชีวิตจริงเดี๋ยวสวดเลย
ไม่อร่อยไหมเดี๋ยวย่าเลี้ยงป้านะเนี่ย
พระสงฆ์ให้บทมาพูดกับเรามา
ป้าย่าย่าเลี้ยงนะเดี๋ยวย่าเลี้ยงป้านะ
ไม่ต้องมาเลี้ยงกูหรอก
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะป้า
บ้านนี้พระสงฆ์ยังบอกว่าไม่ไม่ใช่คนจำเป็นในบ้านเลยนะ
เนี่ยฝนตกเพราะป้าแหละออกตามนี่แหละ
เรื่อง
ตีนกระทืบเลย
เรื่องจริงนะเนี่ย มือนี้ป้ารัตนาเลี้ยง
อืมงงมากเลยอะผมบอกวันนี้เราจะไม่ไม่มีการขับถ่ายกันเลยต้องเก็บไว้ก่อนยอมเป็นลิปสีดวงอ่ะวันเนี้ย
ฝนตกเจ๊
อืมนั่นเลย
ปากป้าไงไม่ได้ปาก
ไม่ตากแล้ว
โอเคโอเค
โอ้ยมา
อะไร
ไอติมตก
ป้าเต็มร่วงอ่ะ
โอ้กูทำล่วงเองไงฉันยังไม่ได้โดนอะไรเลย
ป้าขยับแป๊บเดียวไอ้ยิ้มร่วงมึง
ก็มึงขยับเองอะ
อีกแล้วตีกันอีกแล้ว
มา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 
เหี้ย
ทำบาปอย่างเงี้ยสำนักเลยทำบาป
ให้เกิดความหมั่นไส้กับความไม่เป็นจริงในบ้านน่ะ
รอพาชุบน้ำมาเช็ด มันมีทิชชู่แล้วด้วย
เขาบอกว่าพระเกิดความหมั่นไส้เขาบอกเนี่ยพระเกิดความหมั่นไส้เลยร่วง
อะไรนะ แล้วเชื่อไหมพี่ๆทุกคนป้ายาย่าเนี่ย นั่งอยู่ตรงเนี้ยทั้งวันกับป้ารัตนา
ว่าเลยกูเนี่ยไม่ไปไหนเลย
ไม่ไปไหนเลย
ทีนี้กูนี่
นั่งเฝ้าอยู่สองคนยายเนี่ย ทั้งวันน่ะ
เอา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 อะไรป้าทำอะไรอ่ะป้าดูป้าอย่างเงียบผักหมูตกเนี่ยดี
ฮะ
งงอ่ะ
อะไรนะ
อ่า
ไม่ได้ฝากไว้ไหมเจ๊
บอกเขาเลยเอากี่
ฝากไว้นะคะ
เอากี่หลา เอากี่โหลเอากี่
ไม่เม็ดเม็ดละสามสิบเขาบอกแล้วป้าถามป้าถามเขาเลยเอาเอาแล้วเก็บไว้ให้เราไหม
สั่งเลย ป้าสั่งเลย เออถ้าก็เก็บไว้ให้อะเอาเท่าไหร่ก็ว่าเข้าไปเขาจะได้วัดไว้ตัดไว้ให้ไปถึงแล้วก็เอาจ่ายตังค์เอาเลย
อืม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 
เท่ากันแหละกรุงเทพก็เหมือนกัน
มันไม่ไม่ได้เสียดายจะนึกอยู่เอาเท่าไหร่ดี
เอาเยอะๆไปเลย
จำได้ไหมวันนั้นวันนั้นหมอซื้อให้ซื้อประมาณกี่เม็ดจำได้ไหม
อู้เยอะแยะ
เยอะดิมันเท่าไหร่อะพันกี่เม็ดวะ
เออ จำไม่ได้หนูก็จำไม่ได้เหมือนกัน
บีบีบีคำนวณดิ
เอาเยอะๆไปเลย
เออกี่เม็ดดีเม็ดสามสิบกี่เม็ดดีคำนวณดิ
สิบเมตรก็สามร้อย เอาสักพันหนึ่ง
ลุกไป
พันเงินน่ะ
ลุกไป
ยี่สิบเมตร
ยี่สิบคนจะซื้อเท่าไหร่
ยี่สิบเมตรก็หกร้อย
เท่าไหร่
สิบเมตรสามร้อยอะ ยี่สิบเมตรก็หกร้อยใช่ป่ะ เออ
เอาไหมยี่สิบเลยมั้ย
เออ
ตอนนั้นตอนนั้นมันทำปลอกหมอนด้วยไงเยอะ
โอ้ย อากาศดีจัดนั่งกินไอติมฝนตก
โอ้ยเนี่ยเปียกเลยเนี่ยที่ไปอ่ะเลิกโคตรดีเลยเนี่ยเลิกโคตรดีเลย
อืมเปียก โบะแหะ แห่แห่ไม่ได้หรอก
มาเลิกโคตรดีเลย ไปแบบในฝนตกด้วย น้อยมากนะนี่ได้แห่กำลังจะแห่ไปไปเจอฝนน่ะ น้อยมาก บ้านนั่งตรงเนี้ยอาจารย์บอกเขาเลยมาหลายรอบแล้วอาจารย์บอกว่าเอาเอาเอามามากูจะถ่ายคลิปมาถ่ายคลิปมา
เนี่ย ให้ให้ดูบรรยากาศข้างนอกก่อน อากาศดีมาก ฝนตก อ่ะปาลาพี FC ก่อน
ต้องบอกไหมต้องพูดไหม
แล้วแต่ป้าเลย เอาเลย
ที่ก็กำลังอร่อย
อะไรนะ
ใกล้จะหมดแล้วอันนี้ก็จะไม่ให้ลาช่วงกำลังกินเนี่ย
ป้ารัตนา bye bye ก่อนจะไปแล้ว
ครับบ๊ายบายป่ะ
ใครจะไป
เนี่ย จะเนี่ย
ใครจะไป
ถ้าลาคนทางบ้านที่เขาดูป้ายอยู่ก่อน
ไม่ต้องสอนนี่แล้ว
ก็ไม่ต้องสอนอะไร
พระสงฆ์พูดเลยพระสงฆ์บอกกับเรา
แมทหก
เอาเขาเปิดไว้ทำไมอ่ะ
อ่ะไปยาเร็ว
เออแล้วก็ตาม
จะไปแล้ว
ก็ตาม อ่ะนะคะสนใจปลาป๋องดรพีนะคะ น้ำปลาร้าประมาณแล้วก็ปีกาแฟเพื่อสุขภาพ น้ำผึ้งป่าร้อยเปอร์เซ็นต์และยาสีฟันมานะ สั่งไปในเพจหมอปลาปลาป๋องเลยนะจ๊ะอันนี้ขอลงไลฟ์แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอบ๊ายบายเด้อฝนตกหนักมากเลยจ้าบ๊ายบาย